ไข่ศักดิ์สิทธิ์แตกออก เผยให้เห็นพญาครุฑที่มีร่างกายเป็นครึ่งนกครึ่งมนุษย์ ขนสีทองและดวงตาเป็นประกาย แม่ของเขาคือนางวินตาที่กำลังเฝ้ามองด้วยความหวัง ในขณะที่นางกัทรุ พี่น้องของนางวินตา มองมาด้วยสายตาแห่งความริษยา แสงสว่างจากสวรรค์สาดส่องทั่วบริเวณ พญาครุฑกางปีกอันกว้างใหญ่ บดบังแสงอาทิตย์ ขนของเขาเป็นประกายเหมือนทองคำ ดวงตาเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่น นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของพญาครุฑที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่การต่อสู้เพื่อแม่ของเขา พญาครุฑบินลงสู่ดินแดนของพญานาค กรงเล็บของเขากำลังจับพญานาคตัวใหญ่ไว้อย่างมั่นคง พญานาคทั้งหลายต่างพากันหวาดกลัว และหนีกระจัดกระจาย ลมหายใจของพญาครุฑเปรียบเสมือนไฟที่ส่องสว่างในความมืดมิดของบาดาล พญาครุฑบินผ่านสวรรค์อย่างรวดเร็ว ถือหม้อน้ำอมฤตไว้ในกรงเล็บ เทพและเหล่าทวยเทพต่างพยายามไล่ตาม แต่ความเร็วและพลังของพญาครุฑทำให้ไม่มีใครตามทัน ท้องฟ้าสว่างไสวไปด้วยแสงทองและเมฆหมุนวน พญาครุฑยืนสง่างาม ถือหม้อน้ำอมฤตให้พญานาคดู แม่ของเขาคือนางวินตา คุกเข่าข้างๆ เขาด้วยความปลาบปลื้มที่ได้เป็นอิสระ ส่วนพญานาคต่างมองมาด้วยความอัศจรรย์และความไม่พอใจ เพราะพวกเขาไม่อาจได้น้ำอมฤตนั้น พญาครุฑคุกเข่าต่อหน้าพระนารายณ์ พระวิษณุ เพื่อแสดงความจงรักภักดี พระนารายณ์ทรงยิ้ม และวางพระหัตถ์บนศีรษะของพญาครุฑ ประทานพรให้เขา บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และความเคารพซึ่งกันและกัน พญาครุฑเกาะอยู่บนยอดเขา กรงเล็บของเขากำลังจับพญานาคไว้อย่างมั่นคง พญานาคตัวอื่นๆ ต่างพากันหนีไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของพญาครุฑเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่น นี่คือสัญลักษณ์ของความขัดแย้งอันยาวนานระหว่างพญาครุฑและพญานาค พญาครุฑยืนสง่างามในฐานะสัญลักษณ์ของชาติ ปีกของเขากางกว้าง และสายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ด้านหลังคือธงชาติไทยปลิวไสวในสายลม สื่อถึงบทบาทของพญาครุฑในฐานะผู้คุ้มครอง และสัญลักษณ์แห่งอำนาจ